สวัสดีค่ะ Vickky Tarot นะคะ คลิปนี้หมอน้องจะมาทำ random นะคะอ่ะเดี๋ยวหมอน้องจะมาเปิดพลังงานดูซิว่า ไพ่จะสื่ออะไรถึงเรา นะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงของใครนะคะ ถ้าคุณบังเอิญผ่านเข้ามาอาจเป็น energy คุณก็ได้นะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าเนาะเจ็ดไม้เท้า ไพ่เจ็ดไม้เท้า เดี๋ยวลองดูต่อไปก่อนนะ ไพ่ Judgment อืม ไพ่ ควีนถือไม้เท้าอ่ะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ในวันนี้นะคะหมอน้องมองว่าคุณน่ะเนาะ เหมือนว่าคุณได้พยายามเต็มที่แล้วกับอะไรหลาย ๆ เรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานนะคะ การการเงินความรักอะไรแบบเนี้ยคุณรู้สึกเหนื่อยๆนะคะ แต่คุณก็เหมือนกับ เหมือนเหมือนทำดีที่สุดแล้วอะเนาะเออ ต่อไปนี้หมอน้องมองว่า judgment นะมันเป็นไพ่ของคำพิพากษา อืม เหมือนคุณจะได้รับอ่าอ่า สิ่งที่คุณได้ ได้พยายามหรือว่าคุณได้ลงทุนมันไปแล้วนะคะ คุณจะได้รับสิ่งอ่าอะไรบางอย่างที่มันตอบแทนนะคะอ่ากับการที่คุณได้ลงลงแรงอ่าหรือไม่คุณก็ถ้าเป็นในเรื่องของความรักคุณก็เหมือนกับว่าทุ่มเทอะไรแบบนี้ไปอ่ะคุณกำลังจะได้รับมันคืนแล้วนะอ่าควีนถือไม้เท้าเพราะว่าคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่มีความพยายามเป็นคนที่แบบ active อะไรประมาณนี้นะคะ มีเสน่ห์ในตัวเองเนาะ ไพ่ The World อืม ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะแบบ เหมือนสมบูรณ์นะคะ หรือไม่ก็มันเป็นมันจะมีอะไรที่มัน perfect เกิดเกิดขึ้นกับคุณนั่นแหละนะคะ เด็กถือถ้วย อืม เด็กถือถ้วย ไพ่ สิบไม้เท้า วันนี้คุณเหมือนใจเย็นเนาะแล้วก็ น้องมองว่าที่ผ่านมาคุณ work hard อ่ะคือคุณเหนื่อยอ่ะเนาะเหนื่อยหรือว่าคุณพยายามที่จะอดทนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานความรักอะไรแบบนี้นะคะ หกดาบอ่าเอาเป็นว่าต่อไปนี้สถานการณ์หลายๆอย่างที่มันเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ของคุณ หรือไม่ก็ในเรื่องของงานนะมันกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีแล้ว เรื่องงงเรื่องเงินอะไรด้วยนะ อืมมันขึ้นมาเจ็ดไม้เท้าเหมือนมันมีมันมีอุปสรรคอะไรมาขัดขวางอะนะเอออาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างงี้ก็ได้ judgment อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะอ่าฮะแต่หนหลังอะไรแบบนี้ก็ได้นะอ่าไพ่สามไม้เท้าอ่าโดยเฉพาะในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังรอคอย มันกำลังจะเดินเข้ามาหาคุณแล้วนะ ความรักถ้าก่อนหน้านี้เราโดนบงโดนบล็อกไปนะคะเออหรือมันมีอะไรมาขัดขวางอะ่ะเออคนที่อาจจะมีคนอายุน้อยกว่าอะไรเงี้ยเออเขามีโอกาสจะเข้ามาขอความรักจากคุณหรือไม่ก็เข้ามาขอโทษคุณก็ได้นะ อืม ไพ่เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้า อืมไพ่ สี่ถ้วย อือฮึ แล้วก็ไพ่เด็กถือไม้เท้า อ่ะ คิดว่าจะได้มีการ ติดต่อมาของใครบางคนอาจจะในเรื่องของการงานมีโอกาสได้เปลี่ยนงานก็ได้หรือในเรื่องของความรักนะคะคุณจะได้รับการติดต่อจากเขาอย่างแน่นอนนะคะ อ่าฮะเขาจะมีการเข้ามาง้อคุณนะในเรื่องของความรัก อ่าส่วนเรื่องงานที่มันเหมือนกับประมาณว่าผัดวันประกันพรุ่งอะไรมาก่อนหน้านี้อ่ะก็จะก็จะมีความคืบหน้าในตัวของมันเองนะคะแล้วก็ไพ่ เก้าเหรียญอ่าเก้าเหรียญแน่นอน คุณนะคะจะ เอาเป็นว่าคุณจะ ประสบความสำเร็จนะคะอ่าประสบความสำเร็จแล้วก็มันเหมือนกับคุณเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณกำชัยชนะเอาไว้อ่ะเออทุกอย่างมันจะต้องขึ้นขึ้นอย่างกับคุณแล้วในตอนนี้นะคะอ่าไพ่เก้าเหรียญถ้าเป็นในเรื่องของของเงินก็ก็คุณก็จะมีโอกาสได้ได้รับเงินก้อนโตหรือว่าอยู่อย่างสุขสบายในช่วงเวลานี้เนาะ อืมควีนถือเหรียญ อ่ะแน่นอนเห็นไหมควีนถือเหรียญได้ได้ได้เงินสักก้อนหนึ่งนะคะ สองถ้วยโอ้ ความรักอืมช่วงช่วงนี้ก็จะได้สมหวังด้วยหลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณก็ไปเจอกับความรักที่ที่แบบมันไม่ลงตัวบางทีเราไปชอบเขาก็ไม่ชอบอะไรคนที่มาชอบก็ไม่ชอบเราอะไรอ่ะไอคนที่มาชอบเราเราก็ไม่ชอบเออแต่ไอคนที่เราไปชอบเขาเขาก็ไม่รักอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะแต่ตอนนี้มันเหมือนกับจะเป็นอะไรที่มันลงตัวนะอ่ะไอคนที่ไม่ชอบเราอาจจะหันมาสนใจเราซะเองอะไรเองนะคะไพ่เก้าดาบ <coughs> ขออภัยค่ะไพ่เก้าดาบแล้วก็ ไพ่ The Hierophant อ่ะฮะ เอ่อถ้าคุณเคยเหมือนเครียดอะไรอย่างเงี้ยเนาะหมอน้องก็มองว่าในตอนนี้มันเหมือนกับ อืมไพ่พระขึ้นมาคุณจะใจเย็นลงนะแล้วคุณก็จะเหมือนกับ เอ่อ เหมือนสงบลงได้อะนะคะหรือถ้าเกิดในเรื่องของความสัมพันธ์มันก็มีการให้อภงให้อภัยอะไรแบบนี้ได้นะอ่า หรือไม่ก็อาจจะมีการมาตกลงในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะคะ ก็เอาเป็นว่าเด่นในเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักนะเรื่องงานก็มีโอกาสก้าวหน้าคืบหน้าได้ก่อนหน้านี้มันจะมีอุปสรรคมีคู่แข่งอะไรนิดนึงการงานนะคะอ่าอันนี้ก็คือรวมๆนะหมอน้องพูดโดยรวมๆนะคะอ่าพลังงานวันนี้ก็หลายๆสิ่งกำลังจะดีขึ้นอ่าด้วยเวลาของมันเองนะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็เลื่อนขวาเลยด้านบนเป็นโปรไฟล์ของหมอน้องมี บ้านเขียวนะคะจะมีสองช่องทางเลือกช่องทางใดช่องทางหนึ่งถ้าอันไหนไม่ได้ก็ไปเอาอีกช่องทางหนึ่งนะคะฝากกดติดตามกด save กดแชร์ให้หมอหมอน้องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะอ่ะยังไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะก็ถ้าเกิดดูดวงส่วนตัวเนี่ยมัน มันก็ดีอยู่แล้วนะไม่ต้องไปแย่งอะไรกับใครมาก <laughs> เนาะแล้วก็จะได้พลังงานที่มันเข้มแข็งด้วยนะคะโอเควันนี้ลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย